สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ วันนี้บอยจะมารีวิวเจ้าตัวไฟฉาย ที แอล อาร์ หก มีทั้งไฟฉายและก็เลเซอร์สีแดงนั่นเองครับ ตัวนี้เพิ่งได้สินค้ามาเลย และบอกได้เลยว่าเป็นสินค้าที่กำลังมาแรงมากสำหรับ SIG P สามหกห้า นั่นเองครับ ไฟฉายรุ่นนี้ความสว่างจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ และเลเซอร์เนี่ยผมลองวัดระยะดูถือว่าไกลมากเลยนะครับ ยังมองได้สบายเลยครับ ที่ลองยิงลองวัดดูจากถนนนะครับ ส่วนตัวนี้ผมได้ทำการตกแต่งไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัวปืน SIG P สามหกห้า ก็จะมาถอดประกอบเจ้าตัวไฟฉายให้รับชมนะครับ ว่าเปิดกล่องมาเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างกับเจ้าตัวไฟฉายรุ่นนี้ ถือว่าโอเคนะครับ เป็น Streamlight ไฟฉาย ที แอล อาร์ หก จาก ยู เอส เอ เลยนะครับ งานแท้สามารถสั่งพีกันได้ ระยะเวลาก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันครับ ตอนนี้นะ ส่วนตัวนี้ผมได้ทำการตกแต่งนะ ไกลมันก็จะหล่อๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวก่อนจะไปเราขอเช็คกระสุนก่อนให้รับชมก่อนนะครับ ป้องกันการดราม่านะฮะ เพราะว่ามีหลายๆคนที่ติทวงกันสำหรับการเช็คกระสุน ผมย้ำเลยว่าการถ่ายหรือจับมาเล่นเนี่ยเราควรจะดูกระสุนให้ดีมากๆนะครับ ขอแนะนำสำหรับคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ศึกษาเป็นแนวทางในการซื้ออุปกรณ์ตกแต่งปืนให้กับเจ้าตัว Sig Sauer P สามหกห้า นั่นเองครับ ส่วนตัวนี้ผมแต่งอะไรไปบ้าง มาดูกันก่อนเลย ก่อนจะไปไฟฉายนะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ครับ จับเป็นลายสักๆหน่อยนะฮะ หรือว่าลายแบบหนืดๆมือหน่อย เวลาจับมันก็กระชับติดมือดี เป็นของ Sig Sauer นะครับ P สามหกห้า เท่านั้น ต้องตรงรุ่นนะครับ เฉพาะรุ่น ราคาไม่แพงมากครับ แต่บางคนติดก็ไม่สนิทมากเท่าไหร่นะ ผมก็ถือว่าติดระดับที่โอเคอยู่นะฮะ ก็ไม่ถึงกับแน่นมาก แต่หลายๆท่านที่เขาติดสำหรับคนที่ไม่ชอบก็จะเป็นกาวเนาะ มันก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ สำหรับคนที่เก็บแล้วสายแต่งหล่อๆเนี่ยสามารถใช้ได้ ไกเป็นไกแต่งนะครับ ไกตรง เอ ซี Armory Craft งานแท้เหมือนกันเลย ต้องสั่งมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ สวยครับให้ดูอีกฝั่งเลย ส่วนไฟฉายเดี๋ยวบอยมาถอดประกอบให้รับชม ส่วนวิธีการติดตั้งไฟฉายหรือการปรับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคนเล่นนะ เพราะว่าเขาจะมีตัวปรับให้ ด้านนี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับสำหรับ พี สามหกห้า เลเซอร์นะครับ เลเซอร์ มีขึ้นกับลงเนาะฝั่งนี้ ซ้ายขวาก็อยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยววิธีการถอดประกอบเดี๋ยวบอยทำให้รับชม ไม่ยาก และก็ไม่ง่ายนะครับ ตอนนี้ได้ประกอบไปแล้ว ลองทดสอบดูก่อนนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้น จะกดสวิตช์เนี่ย มันสามารถกดได้สองฝั่ง นี่ฮะ ซ้ายและขวาเลยได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งขวาเราก็กดได้นะฮะ อันนี้เป็นทั้งเลเซอร์กับไฟฉาย นี่นะครับ ถ้าเรากดฝั่งใดฝั่งหนึ่งค้างไว้ แล้วก็กดอีกฝั่งขวาเนี่ย อย่างผมกดข้างซ้ายฝั่งค้างไว้นะฮะ กดขวา มันก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดเลเซอร์นะฮะ นี่ พอเราอยากเปลี่ยนโหมดเป็นไฟฉายบ้าง เราก็กดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ ค้างไว้หนึ่งครั้งแล้วก็กดฝั่งขวาย้ำ นี่ครับ มันก็จะเป็นโหมดไฟฉายเลเซอร์นะฮะ อ่า นี่เลยไฟฉายธรรมดาครับ กดปรับเปลี่ยนได้เลย นี่นะครับ ไฟฉายอย่างเดียว ถ่านเขาจะใช้อยู่สองก้อน ก้อนเล็กมากนะครับ บ้านเราตอนนี้เหมือนไม่มีขายแล้ว ต้องสั่งกันอย่างเดียวเลย ช่วงนี้อะไรก็พีไปหมดนะครับผม เป็นของ rare item ก็อย่างว่านะฮะ งานดีๆ ใครที่ชอบ ผมก็แนะนำให้ติดตามหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับ สำหรับเจ้าตัวไฟฉาย แล้วอุปกรณ์แต่งอื่นๆ มาดูว่าในกล่องเนี่ยเขาจะให้อะไรมาบ้างสำหรับเจ้าตัวไฟฉายนะครับ ผมขออนุญาตเปิดเลย แต่เปิดกล่องมาเนี่ยเขาจะให้ไฟฉายหนึ่งตัว และก็ถ่านสองก้อนนะครับ เพื่อที่ให้เราเอามาใช้งาน ราคาก็ถือว่า อืมนะ <laughs> นี่ครับ ก็จะให้มาพร้อมคู่มือ อันนี้จะเป็นถ่านนะ อยู่ในเจ้าตัวไฟฉายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไฟฉายจะอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมให้ดูรูปครับ ที่ผมได้มาใหม่ ผมถ่ายเก็บไว้หมดเลย อันนี้เป็นคู่มือครับ คู่มือที่เขามาให้พร้อมสติกเกอร์ นี่นะฮะ ให้มาครบเลย สวยงามมากเลยครับ ผมนี่ต้องเก็บใส่ตู้ไว้เลย มาพร้อมเจ้าตัวหกเหลี่ยมน้อยนะครับ เพื่อที่ให้เราเอามาขันใช้งานเปลี่ยนไฟฉายนั่นเอง สามารถนำตัวนี้ปรับเลเซอร์ได้นะครับ ศูนย์จากโรงงานหลายๆตัวอาจจะไม่ตรงกัน เราก็ต้องมาปรับกับปืนเราอีก นี่ครับ วิธีการถอดสังเกตดีๆนะครับ น็อตมันจะอยู่ฝั่งเดียวเนาะ หัวน็อตเนี่ยมันจะอยู่แค่ฝั่งเดียว อย่างตัวนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็ขันออก แต่การที่ขันออกเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ค่อยๆขันไปพร้อมๆกัน พอขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น็อตก็จะโผล่ออกมาทั้งสามตัวเลย เราก็ค่อยๆเอาน็อตเนี่ยออกมาวางไว้ นะครับ อันไหนที่ยังไม่ออกก็หมุนคลายให้เขาออกปกติ น็อตมีขนาดความยาวเท่ากันนะครับ นี่วางไว้เลย หลังจากนั้นเราก็ต้องปลดเจ้าตัวถ่านออกนะครับ เพราะว่าเขาจะยึดล็อกติดอย่างนี้เลย เนี่ยมันสามารถแกะออกจากกันได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูครับ ฝั่งนี้แกะไม่ได้นะครับ เป็นตัวยึดไว้เฉยๆ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ถอดได้ เราก็จะนำเจ้าตัวไขควงปากแบนอันเล็กอย่างเงี้ยผมเตรียมไว้ละ แล้วก็ผ้ารองสักนิดหนึ่งครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นรอย สำหรับคนที่กลัวปืนเป็นรอยนะ ผ้าชิ้นน้อยตัวนี้ที่ผมเตรียมไว้นะครับ เอามาลองเฉยๆครับ กลัวไฟฉายเป็นรอยนั่นเอง จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะ แต่ผมกลัวของเป็นรอยครับ งัดขึ้นมานิดนึงครับ นี่ฮะ ให้ใช้วิธีการงัดนิดเดียวนะ หรือว่าใช้เล็บก็ได้ครับ ใครที่มีเล็บ ก็เปิดออกมา ก็จะเจอถ่านสองก้อนนะครับ นี่เป็นถ่านขนาดยาวเลย ซี อาร์ ขีดหนึ่งทับสาม เอ็น นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันสะท้อนแสง สองก้อนครับ ใช้งานกับเจ้าตัวไฟฉาย ที แอล อาร์ หก สำหรับปืน Sig Sauer นะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆแกะออก หมายถึงว่าแกะเจ้าตัวไฟฉายนะครับ แยกออกจากกัน นะครับ สามารถหลุดได้นะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่ครับ ถอดแล้วโล่งเลยนะครับผม ลักษณะตัวนี้สามารถ ไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งได้นะ แต่ต้องใส่ให้ตรงล็อกนะครับ ล็อกใครล็อกมัน ภายในก็จะมีรายละเอียดแจ้งไว้อีกนะครับ สวยครับ หน้าตาเดิมๆ ก่อนที่จะมาอยู่กับเจ้าตัวปืนที่ผมได้มาในกล่องเลยนะ ก็จะมีไฟฉายให้นะฮะ นี่ ลักษณะก็ประมาณนี้ครับ หูบางให้ดูก็ได้ครับ นี่ เราไฟฉายสองก้อนที่เขาให้มานะครับ แบบนี้ โอ้ ภาพเบลอขออภัยฮะ ได้มาประมาณนี้เลยสำหรับการเปิดกล่อง แพ็กเกจเขาค่อนข้างดี อดใจรอกันสักหน่อยนะครับ ของดีแน่นอนเลยครับผม ส่วนการประกอบเหมือนคล้ายๆกับวิธีการถอดเลย เราก็นำเจ้าตัวไฟฉายออกจากกล่องครับ หลังจากนั้นก็ถ่านก็ออกมาสองก้อน หกเหลี่ยมเราออกมาแล้วเนาะ หลังจากนั้นก็ประกอบ อันนี้ผมไม่ได้ล็อกไว้นะครับเมื่อกี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราประกอบมันจะยุ่งยาก ขอแมกกาซีนวางข้างๆก่อนนะฮะ นี่การประกอบ การถ่ายอาจจะ ติดติดขัดๆนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับท่านที่เข้ามารับชม ผมเพียงทำเป็นตัวอย่างให้รับชมเท่านั้นนะครับสำหรับการติดตั้งไฟฉาย ที แอล อาร์ หก ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่ตกแต่งลงไป สามารถติดตามรับชม หลายๆท่านที่เขาทำรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะมาแนะนำเบื้องต้นให้สำหรับคนที่กำลังมองหาละกันนะครับ มี red dot ที่สามารถติดได้นะฮะ แต่ว่าผมคงไม่ไหวครับ <laughs> เอาแค่นี้ก็พอแล้ว นี่ฮะ วิธีการประกอบดูดีๆนะครับ เขาจะมีตัวล็อกตรงนี้ให้เราใต้รางนะฮะ ที่เอาไว้ใส่สำหรับเจ้าตัวไฟฉาย ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ ล็อกไปก่อนนะครับ ให้มันเข้าล็อกกันพอดี ระมัดระวังนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวอาจจะไปทับสายไฟหรือว่าไปโดนไม่ลงล็อกเขา มันจะทำให้การใช้งานของไฟฉายนี่ ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆล็อกครับ กดไปก่อน นี่ฮะ กดไปนี่ฮะ เห็นเห็นเห็นการอ้าของเจ้าตัวไฟฉายไหมครับ ถ้าเรายังไม่ได้ประกบดีๆเนี่ย มันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้เปิดไฟไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ใส่ถ่าน หลังจากนั้น วิธีการต่อไป เราก็นำ ถ่านเนี่ยใส่ลงไปเลยครับ นี่สองก้อน ครับ หลังจากนั้นแล้วก็บิดบิดตัวนี้ไว้นะครับ ไฟฉายไว้ นี่ล็อกไปก่อน ถ้ามาใหม่ๆเนี่ย ผมบอกเลยนะว่ามันจะปิดไม่ค่อยสนิทมาก เพราะว่ามันแน่นนะฮะ แต่เนี้ยผมได้ใส่ไปแล้วหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็ถอดสดๆเลยครับ ทำรีวิวสดๆเลย นำไขควงน็อตของเราเนี่ยเตรียมให้พร้อมนะครับ ใส่ให้พอดีกับเจ้าตัว รูข้างหลังนะฮะ เช็คก่อนนะครับ บางทีมันไม่ตรงนะฮะ พอไม่ตรง มันจะทำให้เราขันน็อตเนี่ยไม่ลงสักที ตอนแรกที่ผมใส่เลยนะ ครั้งแรกที่ประกอบเลยไม่ได้ดูคู่มืออะไรนะฮะ ก็ประกอบไป ลองลองทำดู เพราะว่าผมก็ทำพวกของบีบีกันอยู่แล้ว อาจจะง่ายหน่อยสำหรับผมนะ แต่ถ้าท่านอื่นอาจจะยากอยู่ครับ ยังไม่เคยทำ นี่นะฮะ เราก็ค่อยๆขันไปครับ วิธีการขัน ขันให้ไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าไปขันฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่นจนเกินไป อันนี้เริ่มสนิทแล้วนะฮะ เริ่มแน่นแล้วนะฮะ ดูจากรูฝั่งนี้ก็ได้ครับ น็อตเขาจะมีฝั่งนี้มาให้ เราดูจากน็อตตรงนี้ก็ได้ว่าขึ้นมาพอๆเท่าๆกันหรือยัง ส่วนเลเซอร์อยู่ที่การปรับใช้งานของแต่ละคนแล้วกันนะครับ ศูนย์ แต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะ ปืนทุกกระบอกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าไม่เหมือนกันแน่นอน เอาให้ตึงมือนะครับ อย่าไปแน่นสักจนเกินไป อาจจะทำให้เกลียวเนี่ยหวานได้นะฮะ นี่ครับ ตอนนี้เราดูน็อตละว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้มาเท่าๆกันละ เดี๋ยวตัวกลางอีกสักนิดนึงครับ ลองจับดูครับว่ายังโยกเยอะอยู่ไหมโอเค เพราะว่าถ้าเราขันไม่แน่นเนี่ยมันจะมีผลต่อการเวลาที่เรายิงนะครับ เลเซอร์อาจจะคลาดเคลื่อนได้ โอเค ลองทดสอบดูนะฮะไฟติดปกตินะครับ ไฟติดปกติเลย ต่อไปเป็นโหมดเลเซอร์บ้างฮะ นี่ฮะเลเซอร์ เป็นเส้นนะฮะเป็นเส้นนะฮะ หวังว่าเห็นนะครับ เป็นเส้นเลยนะฮะ โอเค ขออภัยนะครับ บางทีเข้ากล้องไปบ้าง อันนี้เดี๋ยวขอไปเลเซอร์กับไฟฉายครับ นี่เลย ปิดก็กดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ ใครถนัดซ้ายถนัดขวาก็ได้เลย เพราะว่า Sig Sauer เนี่ยถูกออกแบบมาให้ มี ปลด safe นะครับสองฝั่ง หรือว่า safety เนี่ยมีสองฝั่งเลย ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะฮะเป็นแบบ fiber optic เรืองแสงกลางคืนได้ ใส่แมกกาซีนเข้าไปครับ นี่เลย เรียบร้อยครับ เพิ่มความหล่อให้กับเจ้าตัวปืนเรียบร้อยแล้ว ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบอยบ้านๆด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดบอยขออภัยไว้ณที่นี้ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมกันมาตลอด อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันไปตลอดนะครับ ขอบคุณครับ